สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอยู่บ้านเกือบ เกือบเดือนแล้ว มาแต่วันที่ยี่สิบห้าตุลา ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบห้าปี เดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบเอ็ด อยู่กรุงเทพสามสิบหกปี เกษตร ปลูกผัก ปลูกหญ้า ข้างๆบ้าน ไว้ถ้ากิน อันนี้ต้นบักม่วงปลูกไว้ตั้งแต่ถมดินไว้สี่ปีที่แล้ว ยังบ่ทันได้เป็นหน่วยจักเที่ย ตอนมาเนี่ยรก <laughs> เดี๋ยวนี้แต่งกิ่งออก โป่งขึ้นมาแหน่จักหน่อย คิดว่าปีนี้สิออกดอก นี่ก็บ่อข่าปลูกไว้ หัวก็ตัดแต่งพวกต้นแก่แก่แล้วก็หญ้ารกรก อันนี้ถังหนัก ถังหมักน้ำขี้งัว ไว้ท่ารดต้นไม้ เปิดเบิ่ง โอ้ แมงอิหยังแหน่เต็ม ยุง ยุงหลาย ค่ำมายุงหลาย นี่ปลูกบักแตง บักแตงฮ้าน บักแตงร้าน อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า หัวก็ปลูกได้สามมื้อ นี่บักอึ ฟักทอง เดี๋ยวสามเดือนมาเบิ่งผลงาน อันนี้เป็นใบกระเพรา อันนี้ผักอีเลิศ ใบชะพลู เนี่ยผล ผลงาน เสียบยอด เสียบไว้ตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว พอดีกลับมามาเบิ่งติด นี่อีกยอดหนึ่ง แผลเป็นจั่งใดเบิ่งแผลสิ เบิ่งแผลดูเห็นบ่ ได้ล่ะ ชัดบ่ล่ะ เนี่ย แผลสนิท สามเดือน เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งอีกยอดหนึ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ครั้งแรกเสียบยอดสำเร็จ เอ้ นี่ต้นชะยา ต้นชูรสเพิ่นว่า ปลูกง่าย ประโยชน์เยอะ ว่าซั่น กำลังงาม เอากิ่งมาเสียบไว้กำลังแตกพุ่ม หลังบ้าน ข้าวปีนี้ หญ้างาม ฝนบ่ค่อยตกหญ้างาม ปีนี้ ปลูกตะไคร้ไว้ถ้ากิน หัวก็ปลูก ได้อาทิตย์กว่าๆ ข้างๆบ้าน อันนี้เป็นโดมปลูก ไม้เลื่อย ของลุงพล เดี๋ยวคันไม้เลื่อยขึ้นมื้อใดเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งอีก เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังปลูกอยู่ นี่ก็เปลี่ยนยอดบักม่วงไว้อีกสามยอด ว่าก็เปลี่ยน เดี๋ยวมื้อ ใดอีกจักเดือนกว่าๆเดี๋ยวมาแกะให้เบิ่ง มื้อนี้ว่างๆก็สิมาพรวนดินเสียหญ้าข่าสิใส่ปุ๋ย ใส่แกลบ เที่ยห่าได้กิน หน่อข่าอ่อน แล้วแล้วเดี๋ยวเอาราดน้ำหมักขี้งัว
ฮะ